โอ้ เป็นไดเป็นไดเป็นได เป็นไดคะทุกคนคะ โอ้ย เป็นไดคะ สมกับขายสอง ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะทุกคนเหรอ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ
อืมแกะมึงดู
หนูแกะแล้วตัวนี้หนูเป็นคนหัก โอ้
แกะแล้วเลย
คัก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 
เออมันจะกินได้ไหม
ต้มกับลูกนี่เด็กตัวแกะเด็ก
อื มเบิ่งค่ะทุกคนค่ะ ใหญ่เต็มฝัก ใหญ่แห้งอีดีเลยคุณมา Oscar หันหน้ามาสิ โอ้โห ใหญ่เทียบหน้าลูกเลย นะฮะ
มันบ่หมด
หมด ยังไง
มันก็บ่ท่วมปะไว้หั่นก่อนนะ มันสิต้มตัวแกะหั่นก่อนนะฮัลโหล สุดอยู่บ่
ตัดอีก
บ่บ่
หม้อน้อยโพดแม่
เก็บไว้นะมันบ่หมดดอกเดี๋ยวตะแลง
งามสุดโตเลยค่ะที่โตบจีกนี่ก็บ่แม่นว่าบ่งามแต่งามสุดโตเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยเนี่ย
ใส่ข้าวด้วยสิ
ดู สวยทุกอันนะทุกคน ไม่ใช่ว่าโอ้มามีไม่ได้ฉีกให้ดูไม่สวยสวยคุณภาพเน้นๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย งามสุดอันนะคะแม่นบอกอันมอนเอ้ย อ่ะฮะ นี่ค่ะ
ฮะฮะฮะ ให้มันนี่ดิ
นี่ โอ้โห หนูจะเอาไปหนูจะไปต้มเหรอครับ
มาลูกมายายต้มให้กิน
ไป โอ้ เป็นไดเป็นไดเป็นได เป็นไดคะทุกคนคะ โอ้ย เป็นไดคะ สมกับขายสองฝักเศร้าอยู่บ่ทุกคนค่ะถ้าไปขายนี่ เบิ่งค่ะ นะอะไรอยากกิน เคล็ดลับนะคะทุกคนค่ะเวลาได้มาข้าวโพดมานี่ ให้ต้มเลยค่ะบ่ต้องปล่อยไว้ค้างคืนเนาะค่ะ เฮาไปหักมาแล้วเนี่ยถ้าปล่อยไว้ค้างคืนนี่ มันสิบ่แซ่บค่ะมันสิบ่หวานนะคะให้เราต้มเลยเป็นข้าวโพดสดๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน นะเบิ่งค่ะเบิ่งไหมหมักข้าวโพดนี่ โอ้ยเบิ่ง ผงข้าวโพด นะคะเบิ่งค่ะ ให้เราต้มเลยมันจะหวานนะคะหวานสดใหม่แต่ถ้าเราทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ยเนาะสมมติเขาไปหักมาข้าวโพดมาแล้วมื้อนึงต้มมื้อนึงต้มแบบเนี้ยมันจะไม่อร่อยมันจะไม่หวานมันจะจืดไปเลยนะทุกคนนะเท่าที่ประสบการณ์ที่มามีเคยต้มขาย นะคะก็คือหักมาปุ๊บคือต้มปั๊บเลยนะคะหักมาสับต้มแบบนี้เลยนะคะสดๆอะค่ะทุกคนค่ะมาเอาข้าวโพดไปกินกัน ขอบคุณนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้มามี Oscar ลูกชาวนาคนนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ